ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่หน้าศาลหลักเมืองวัคซีนครบหรือยังจ๊ะและฝั่งนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนฉีดกันหรือยังเรียบร้อยครบไปเนาะโอเคเยี่ยมนะครับ วันนี้ทีมงานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางจุดฉีดหรือยังครับ แม่ค้าจ๋าฉีดหรือยัง
ในมุกดาหารเราเนี่ยถ้าเราจะเปิดจังหวัดเป็นมุกดาหาร free zone ได้สะอาดได้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องได้วัคซีนให้ได้ภายในสิ้นเดือนตุลาคม พวกเราไม่ได้มีวันหยุดเลยเนาะ พวกเราทำงานกันทุกวัน ตอนเย็นเนี่ย พวกเราก็แบ่งออกมาเป็นสามตลาดเลยนะคะ เพื่อมาบริการประชาชน จะมีที่ตลาดราตรีแห่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่ตลาดมารวยนะคะ แล้วก็ตลาดไนท์บ็อกด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็มาเลยค่ะ เอาบัตรประชาชนมา แต่ว่าถ้าลืมจริงๆ อย่างน้อยก็ บอกที่ที่อยู่ที่ถูกต้องให้เจ้าหน้าที่เราได้บันทึกนะคะ อยากชวนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ออกมาค่ะ ออกมารับวัคซีนกันนะคะ ให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ฉีดหมดหรือยังครับพี่น้องครับฉีดหมดหรือยัง ฉีดหรือยังครับแม่ค้าจ๋า
ฉีดแล้วค่ะ ซีโนฟาร์มค่ะ ค่ะ ไม่มีไม่มีค่ะ
แอสตราสองเข็มค่ะ ตอนแรกเข็มแรกนะมีค่ะ เข็มสองนะไม่มีค่ะ
ฉีดซีโนแวคสองเข็มค่ะ แล้วก็เอ็กต้า boost เข็มสามเข้าไปค่ะ เข็มสามจะมีไข้นิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ย้านเป็นโรคค่ะย้านติดโรคค่ะ
อ่า อ่า
ก็เลยต้องฉีด
อ่า
<laughs> ย้านโรคกว่าวัคซีนค่ะชวนชวนให้ชาวบ้านมาฉีดมาฉีดค่ะ มันอันตรายโรคมันอยู่ใกล้เฮาค่ะ ต้องมาฉีดค่ะ ป้องกันเจ้าของ
กี่กี่เข็มแล้วแม่ครับ
สองเข็ม
สองเข็มแล้วเป็นยังไงความรู้สึกฉีดแล้วมั่นใจไหมแม่
มั่นใจค่ะ ไปไหนก็ไปไหนก็สะดวกค่ะ
ครับครับ
คุณหมอก็อยากจะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ มาฉีดวัคซีนกันนะคะ เอ่อ จะอยู่สามตลาดนะคะ มีทั้งตลาดราตรี ไนท์บ็อก แล้วก็มารวย รีบๆมากันนะคะ โอเคนะคะ มาสร้างภูมิคุ้มกันกันค่ะ